สวัสดีค่ะสาวลพบุรีคนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือศรีธัญญา ตอนนี้มาออกมาซื้อของเด้อพี่น้องปองไปค่ะออกมา ตอนนี้นะสู่เอ่อที่สวิตเซอร์แลนด์ประมาณที่สี่สามสามโมงกว่า สามโมงครึ่งนะคะ โอ้มีร้านอาหารไทยด้วยพี่น้องสวิตเซอร์แลนด์เด้อ นะคะ วันนี้มาออกมาซื้อของเตรียมพอจะจะทำ ของเตรียมงานพรุ่งนี้นะคะ สัญญาแล้วว่าจะมาทำคลิปสั้น ๆ ให้นะคะทำคลิปสั้น ๆ ให้พี่น้องป้องปายนะคะ อ่ะวันนี้ เรามีเอ่ออ่าพอดีสามีของพี่อ่าของแม่นะคะก็ขับรถให้นะคะ ถามว่าทำไมสาวลพบุรีไม่ขับรถเองคือขับก็ได้จ้ะนะคะ เพราะว่าบ่แม่นรถข่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถือถึงว่าสิมีอัน อิหยังล่ะใบขับขี่เราก็บ่กล้าจับ เพราะว่าหนึ่ง ข่อยบ่ ชอบใช้ รถ อันคนอื่นย้านมันเกิดอิหยังขึ้นน่ะนะ เนาะนี่นะคะซูริกนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ทางนู้นก็จะเป็นเขานะพี่น้องเอ้ยนะคะ เดี๋ยวสาวลพบุรีต้องไป แลกเงินก่อนนะคะไปเปลี่ยนจากเงินยูโรเป็นเงินฟรังก์ของสวิสนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้แลกมาจากที่เยอรมันนะคะ ก็เห็นไหมบ้านเมืองเขาสวยค่ะสวยมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลพบุรีด้วยนะ เข้าไปแล้วก็กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ ฝากสินค้าของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ที พี Skin นะคะ แล้วก็ชามะนิพีท เรอานะคะยังมีเป็นอ่ายังเป็นผลิตภัณฑ์ที่สาวลพบุรี ยืนเคียงข้างลุงและป้าตลอดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมน้ำปลาร้าของมาดาม แซบคูณสองด้วยนะคะ ของสาวลพบุรีที่ทำงานร่วมกับบริษัทน้ำปลาร้าที่ สั่งผลิตในยุโรปนะพี่น้องยังไงฝากด้วยอ่ะดูกันยาวๆไป วันนี้แหม่มเห็นนะคะว่าคางคกกำลังมีปัญหา กับ พี่น้อง YouTube ในกกอกนะคะยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนในกกอก ก็เป็นกำลังใจให้พี่นาทีแล้วก็ YouTube ทุกๆคนที่อยู่ในกกอกก็แล้วกันเนาะเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาฟาดนะคะ อ่าไม่แน่พรุ่งนี้มะรืนนี้พรุ่งนี้วันแรก เอฟ ซี ยังคงไม่มา แต่ถ้าเป็นวัน ศุกร์เสาร์ เอฟ ซี ของมันที่อยู่ข้างๆสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอาจจะเข้ามาพบปะกันที่เอ่อที่ งานไทยนะคะ ก็เดี๋ยว มันจะไลฟ์สดตลอดเวลาช่วงเสาร์ศุกร์เสาร์นี้จะไลฟ์ยาวนะคะ แต่ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ เพราะว่าเป็นวันแรกแล้วมันยังมันยังบ่คล่องบ่คล่องนะพี่น้องคะแล้วจะได้รู้นะคะ อีคางคกตกกระป๋องมันจะได้รู้ว่าการที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกไม่ใช่แค่โชว์นะคะ ต้องทำมาหาสแต็กนะคะ พี่น้องคะนะจำไว้ใช้ชีวิตอยู่อย่างหรู แต่เขาทุกคนต้องทำมาหากินเด้อนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ร้อนค่ะพี่น้องค่ะ ยี่สิบเก้า neunundzwanzig Grad achtundzwanzig Grad wie Thailand <laughs> ตอนนี้ ยี่สิบแปด องศาพี่น้องที่สวิตนะ พอๆกับเมืองไทยแล้วตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากนะคะ เป็นหรือว่าเป็นเพราะรถตากแดดก็ไม่รู้เนาะ เออ นี่ เมื่อวานแบบนั่งรถ รถไฟเสร็จแล้วก็นั่งรถราง นั่งรถรางจนถึงบ้านแม่เนาะ เพราะแต่วันนี้แม่เขาไปทำงานตั้งแต่เช้า ก็เลยเอออยู่บ้าน ได้พักผ่อน แล้วก็ทำนู่นทำนี่ เอ้ย ได้ทำนู่นทำนี่ก็เลยเออพอได้ไอ้นี่ไม่เป็นไร มันลืมรู้ไหมว่ามันลืมอะไร มันลืมกระดาษที่จดของแต่ไม่ มันอยู่ในสมองมันหมดแล้วนะคะ เพียงแค่ว่า มันอยู่ในสมองมันหมดแล้วเหลือ ไม่มีอะไรที่มันไม่อยู่ในสมอง มันจำได้หมดทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวเลย ตอนนี้จำคำด่าบ่ได้พี่น้องขานะ สวยมากเลยอะ บ้านเมืองเขาเบิ่งไหม งามพุ่นน่ะ สวยไหมพี่น้อง อ่ะ ให้ดูกันชัดๆ สวยไหม เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็อ่านคนที่นี่เขาก็จะใส่ไอ้ชุดไอ้นั่นเดินแล้วชุดว่ายน้ำพี่น้องคะ <laughs> ซูริปราเป็น เซนตุม นี่เรากำลังจะเข้าเมืองนะครับผม เราจะเข้าเมือง บ้านเพิ่นก็อยู่ในเมืองนั่นล่ะมันบ่ได้อยู่นะโอ้เนี่ยมันสวยเนาะคุณน่ะพี่น้องสวยบ่ นี่ ขอให้เจ้าดูคุณน่ะตึกสูงสวยแดงแป๊ดเลย เออ สงสัยอดีตนายกทักษิณท่านมาสร้างไว้ให้ <laughs> ซุมเพิ่นอยู่แท้ๆนั่นเนี่ยแดงเลยนั่นแดงแป๊ดเลยนะคะอ่านะ ว่ากันไปนะคะ โอ้ยม่วนซืนพี่น้องค่ะ ม่วนซืนม่วนซืนนะ สัญญาว่าจะมาทำคลิปลงก็ทำให้แล้วนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะนั่งทำงานไปด้วยแล้วอาจจะ เอ่อเมาส์มอยหอยสังเดี๋ยวสิจัดอีคางคก ขึ้นอัน ขึ้นนรกนั่นตกนรกนั่นให้ฟังนะพี่น้องค่ะ นะโอเคตอนนี้มันจะต้องเข้าไป แลกตังค์นะคะก็เลยจะต้อง คง ต้องพาไปใส่พวกนี้เป็นไง นะ โอเค
Uh,
อุ้ย
bank bank is one one kilometer more
อ่าฮะโอเค
over there. One.
อ่าฮะ
Uh, I stop here only one
อ่าฮะ
second.
โอเค